พี่กิ๊กมันเหลือแค่ตัวแค่นี้เองเหรอ เนี่ยเหรอ
นี่เลย แค่นี้เลย
แล้วมันจะกินยังไงวะไซส์เนี้ย
ม็อกครับ
ค่ะเชฟ
รู้สึกยังไงครับผู้หญิงทั้งหมดเลยเนี่ยได้แมงกุจิ
รู้สึกเศร้ามากเลยค่ะหนูทำไม่เป็นเลยค่ะเชฟ
แมงกุจิเนี่ยมันกินขี้วัวขี้ควายเป็นอาหารนะครับ ส่วนผู้ชายเนี่ยได้กุ้ง lobster ได้เนื้อวากิว แล้วทำไมเขาให้แมงกุจิกับคุณครับ
ล้างยังไงก็ไม่รู้ค่ะเชฟพอมันมีวัตถุดิบที่ดีอะค่ะมันเหมือนมันมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วอะแล้วเราก็ต้องมาจัดการกับวัตถุดิบอะไรไม่รู้โอ้โหมันยากอะ
ทำให้ดีนะครับ เพื่อนหญิงพลังหญิงครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวทำให้เต็มที่ค่ะ คิดว่าแมงกุจิมันต้องเอาแบบหัวหรือหน้ามันไปชัยในขี้เนาะ เอาออกมันให้หมดเลยเอาหัวออกเหรอ
พบแรกกับพี่ปะ ลงมาแข่ง
เบลครับ
ครับ
ดีใจไหมได้แมงกุจิ
ไม่ดีใจเลยค่ะเชฟ
แล้วเคยทำไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยกินมันด้วยอ่ะ
คุณมีปัญหาอะไรกับเอื้อหรือเปล่าครับ
จริงๆเราก็รักกันดีนะแต่วันนี้ไม่รักแล้วล่ะ น้อยใจแล้วอะมือผู้หญิงทุกคนตอนนี้คือมีแต่แบบรอยเท้าของแมงกุจิที่มันทิ่มแทงมืออะผู้หญิงก็อยากได้รับแบบอะไรที่มันง่ายๆบ้าง
แล้วรู้วิธีจัดการไหม
พี่กิ๊กบอกว่าทำยังไงแต่ว่าหนูก็ไม่มั่นใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเพราะหนูไม่เคยทานเขาอะ
ยังไงก็แล้วแต่ขอให้สะอาดที่สุดก่อนนะครับ
ได้ค่ะเชฟ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ความสวยก็ไม่เกี่ยวเนาะ
สวย
ไม่ต้องพูด
หนูคิดว่ามันเป็นแมลงสาบอะ แล้วหนูกลัวหนูสั่นสั่นมากมันอืย
ลิซ่า เป็นไงบ้างลูกนี่เราลูกผู้หญิงด้วยกันนะ แล้วเราโดนแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะพยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบจุกอะค่ะ ทำไมแบบพี่เอื้อไม่ปราณีผู้หญิงเลย
เราให้กำลังใจกันนะเราผู้หญิงเหมือนกันนะ สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ คือมีแรงฮึบขึ้นมาเลย ฉันจะทำให้ได้
กินแค่ตัว
คือแกะเยอะแล้วนะแต่ว่ามันเอาไปทำอะไรไม่ได้เป็นเนื้อเป็นหนังเลยอะ
ลูกผู้หญิงทั้งห้า ชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะแยะ แม้ว่าเราจะได้แมงกุดจีหรือมีดจะบาดเราต้องสู้สุดชีวิต ผู้หญิงสู้
สู้ค่ะ สู้ค่ะเจอแน่
Haley Konya, H Group.